สวัสดีค่ะ kk Sabai นะคะ วันนี้เรามานวดมือกันเองนะคะ มานวดมือด้วยตัวเองค่ะ ไม่ใช่นวดมือกันเอง เรามานวดผ่อนคลาย มีใครไหมคะ เล่นโทรศัพท์นานจับอยู่แบบนี้แล้วปวด ตรงโคนนิ้วโป้งมาฝ่ามือลามชาไปถึงแขนอะไรอย่างนี้ค่ะ หรือว่าทำคอมพิวเตอร์นานแล้วรู้สึกว่าจะเจ็บตรงนี้จะปวดฝ่ามือจับเมาส์นานแล้วเจ็บตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะ กล้ามเนื้อแบบมือตึงกลัวมือล็อกอะไรอย่างเงี้ย มีใครเป็นบ้างคะ ถ้าเป็นเรามานวดผ่อนคลายมือให้หาย นวดผ่อนคลายป้องกันมือชาแขนชานะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าโรค อะไรสักอย่างนะคะ เดี๋ยวขึ้นชื่อให้ภาษาอังกฤษจำไม่ได้ แต่คือที่จำได้คือโรคมือชาเนี่ยแหละค่ะ จะแก้ได้ก็คือไปให้คุณหมอผ่าตัดมันเกี่ยวกับพังผืดที่ข้อเราไปทับเส้น ไปทับเอ็นอะไรเราอย่างนี้ค่ะ มันก็เลยทำให้เราเกิดมือชา แขนชานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมานวดผ่อนคลายมือด้วยตัวเองค่ะ อันดับแรกนะคะ ขอใช้ มือขวานวดให้มือซ้ายก่อนนะคะ แล้วมือซ้ายก็ค่อยมานวดให้มือขวา ที่เลือกมือนี้ก่อนเพราะถนัดมือขวาค่ะ ใครถนัดมือไหนก่อนก็ใช้มือนั้นได้เลยนะคะ โอเคค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามานวดแบบออกกำลังกายมือก่อนสัก ห้า นาที สิบ นาทีเพื่อ ทำแบบนี้ค่ะ หรือบีบบีบคลำคลำแขนมือเราแบบนี้ไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าบอกมือหรือบอกร่างกายเราว่าเออเตรียมความพร้อมร่างกายว่าเออฉันจะทำบางสิ่งบางอย่างกับเธอแล้วนะ ไม่ใช่อยู่ดีๆลุกขึ้นมากดมานวดมันเดี๋ยวเขาตกใจช็อก อ๋อไม่ใช่ละ เดี๋ยวเอ่อกล้ามเนื้อหรือหรือเส้นเอ็นหรือเส้นเอ่อเขาเรียกอะไรนะคะ เส้นประสาทเราจะแบบว่า ปรับตัวไม่ทันอ่ะสมมุติว่าทำไปครบ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็ใช้มือเรานะคะ เขาเรียกอะไรนะคะสองมือนี้นะคะ กดที่ กลางฝ่ามือแบบนี้เลยนะคะ ใช้สองนิ้วนะคะ ตรงโคนนิ้วโป้งเราค่ะ แล้วอีก นิ้วโป้งตรงนี้ก็มากดตรงนี้นะคะ แล้วก็กดนวดคลึงเบาๆก่อนค่ะ นวดคลึงเบาๆที่ทำแบบนี้เพราะว่าฝั่งนี้ก็จะได้กดด้วยอะไรด้วย ถ้าใครไม่ถนัดก็เปลี่ยนใหม่ได้ค่ะ เปลี่ยนเป็นนิ้วโป้งเรามากดที่ตรงนี้ค่ะ วางมือแบบนี้แล้วก็เอาอีกนิ้วโป้งเรามากดแบบนี้ค่ะ แต่แบบนี้มันก็จะแลดูเหมือนไม่ถนัดหน่อย ถ้าทำแบบนี้ก็จะถนัดดีค่ะ นวดคลึงไปค่ะ ตรงโคนนิ้วเรานะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงระหว่างช่องตรงกลาง นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ เห็นไหมคะ ข้างล่างนี้ก็จะได้แรงกดลงไปด้วยนะคะ มันจะอยู่ตรงโคนนิ้วโป้ง หัวแม่มือเราเลยค่ะ ก็กดคลึงลงไปก่อนนะคะ ห้าถึงสิบ ครั้งหรือจนกว่าเราจะรู้สึกสบายผ่อนคลายค่ะ โอเค เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็มานวดนิ้วโป้งกันค่ะ โดยการใช้แบบนี้นะคะ ปูหนีบ <laughs> นะคะ กดนวดนวดคลึงคลึงนะคะ ตั้งแต่โคนนิ้วนี้ไปถึงปลายนิ้วเลยนะคะ ทำมือนี้ให้สบายสบายนะคะ มือนี้ก็กดนวดไปช้าๆนะ กิกกี้อาจจะแบบติดทำเร็ว อ่ะ อีกมุมหนึ่งค่ะ แบบนี้ค่ะ นะคะ แบบนี้ คือที่เราใช้แบบทำไมไม่ใช้แบบนี้ เพราะว่าแรงกดมันจะน้อยกว่า ถ้าเราใช้แบบนี้ข้างล่างก็จะถูกกดนวดไปด้วยเลยค่ะ ก็คือจะออกแรงได้ดีกว่า เสร็จแล้วก็มาทำด้านข้างค่ะ หรือถ้าใครแบบคลึงไม่ถนัดก็คือกดลงไปแท็บแท็บแท็บไปปลายนิ้วก็ได้ค่ะ แบบนี้ก็มีความรู้สึกเหมือนได้ถูกนวดเหมือนกัน ด้านบนก็แท็บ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 ด้านข้างนี้ก็แท็บแท็บไปแท็บแท็บก็คือกดกดกดช้าๆนะคะ กิกกี้ทำให้ดูเร็วๆนะคะ ก็คือช้าๆ โอเค ได้ครบทั้งหมดนิ้วตรงนี้แล้วนะคะ เราก็มาสู่โคนนิ้วค่ะ ก็คือก็คือใช้ เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนไม่ถนัด เอามือนะคะ มาประคองนิ้วโป้งไว้นะคะ แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ กดโคนนิ้วโป้งตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ดันขึ้นเบาๆ อันนี้คือเจ็บนะคะ ขนาดข้างนี้ไม่ได้ตึงมากนะคะ ก็คือกดลงไปแล้วก็เหมือนดันขึ้นไปเบาๆค่ะ กดแล้วก็ดันขึ้นเบาๆ นี่คือเจ็บจริงค่ะ ระวังนะคะ มันเจ็บจริงๆค่ะ คือเรานวดเองเราจะกำหนดแรงเราได้ไงคะ ก็คือโอเค กดไปเบาๆ ก็ได้แบบนี้ก็คือคลึงให้หมดทั่วทั้งนิ้วละค่ะ แล้วก็เอียงมาฝั่งนี้ด้วย ก็คือตรงนี้สองนิ้วนี้ประคองค่ะ ตัวนี้คือออกแรงกดเบาๆนะคะ เจ็บจริงอะไรจริงนะคะ จุดนี้ โอเค นวดจนผ่อนคลายแล้วข้างนี้สังเกตไว้นะคะ ถ้าใครทำซ้ายก่อนสังเกตไว้นะ ข้างซ้ายเราไม่ค่อยถนัดนะ นิ้ว เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เส้นเอ็นตรงนี้กล้ามเนื้อตรงนี้มันมีลักษณะเป็นยังไงของกิกกี้รู้สึกมันไม่แข็งมากนะ โอเคนะคะ พอได้แบบนี้แล้วก็กางมือออกแบบนี้ค่ะ แล้วก็มากดนวดระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ ตรงนี้ก็ถ้าของใครตึงหรือแข็งมากมันจะกดไม่ได้ลงแบบนี้นะคะ มันจะแบบกดลงไปแล้วเจออะไรแบบแข็งๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวมันจะแบบว่าจะตกใจเอง แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ มันอาจจะเป็นแบบมันไม่ค่อยได้เอ่อผ่อนคลายนะคะ อาจจะเป็นพังผืดเกาะเล็กน้อย ไม่ใช่พังผืดไม่ดีนะคะ พังผืดดี แต่ว่าถ้าพังผืดไม่ได้รับการนวดหรือการใช้เหมือนนิ้วเราถ้าไม่ได้ใช้บ่อยๆเงี้ย พังผืดเกาะ พอเกาะแน่นมันก็จะยึด ยึดแล้วเราก็จะขยับไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องเลยต้องมานวดโอเค กดไว้แบบนี้นะคะ ถ้าใครนวดคลึงแบบนี้แบบรู้สึกไม่โอเคก็กดลงไปนะคะ แล้วก็ดึงเบาๆออกมาเบาๆนะคะ กดลงแล้วก็ดึงเบาๆนะคะ คลายกล้ามเนื้อตรงนี้ค่ะ กดแล้วก็ดึงเบาๆค่ะ โอเคค่ะ เราบริหารนิ้วโป้งเสร็จแล้วก็ไปทำนิ้วชี้ต่อเลยค่ะ ใครจะจับแบบนี้ก็ได้ ถ้าคุณถนัด แต่ว่ากีกี้ว่าแบบนี้มันได้นวดดีค่ะ นะคะ ก็ทำไปให้จนครบนะคะ ทั้ง ห้า สี่ ห้า นิ้ว <laughs> นับเลขไม่ถูกแล้วค่ะ ก็ทำไปจนครบนะคะ ระหว่างนิ้วเราก็มากดเหมือนเดิมค่ะ ก็มากดนวดระหว่างนิ้วนะคะ ก็แท็บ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 ไปให้ครบ แล้วก็มากดนวดระหว่างนิ้ว อ่ะ แท็บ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 ไปให้ครบนะคะ ทำให้เร็วๆ เพราะว่ากลัวมันจะยาวค่ะทุกคน อ่ะ พอทำครบเสร็จแล้วเราก็มารีดออกร่องนิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ จะรีดตั้งแต่นิ้วโป้งไปหานิ้วก้อยหรือนิ้วก้อยไปหานิ้วโป้ง อันนี้ไม่ไม่ว่ากันนะคะ รีดได้ค่ะ รีดกลางฝ่ามือ รีดออกร่องนิ้วทุกนิ้วนะคะ รีดไปเลย แล้วก็รีดออกนิ้วปลายนิ้วค่ะ แล้วก็รีดออกปลายนิ้วค่ะ รีดออกปลายนิ้วเลยค่ะ ก็รีดออกปลายนิ้วเลยค่ะ แล้วก็มากดนวดคลึงกลางฝ่ามือนะคะ ก็ใช้แรงอย่างนี้ค่ะ นวดคลึงกลางฝ่ามือ เสร็จแล้วก็มานวดบริเวณหลังมือนะคะ ประมาณว่าเออมาคลึงนวดเส้นประสาท มาคลึงนวดผิวด้านหลังนะคะ นิดนึงนะคะ แล้วก็ลูดออกปลายนิ้วนะคะ ลูดออกปลายนิ้ว คือจะลูดให้แบบเหมือนสลัดทิ้งบางอย่างออกไปค่ะ ลูดสลัดทิ้ง ไม่ต้องลูดวงลูดแหวนชาวบ้านออกไปนะคะ ถ้านวดให้ชาวบ้านอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มานวดตรงข้อเรานะคะ ผ่อนคลายข้อนิดนึงค่ะ ฝ่ามือปลายมือเราผ่อนคลายไปเรียบร้อยแล้ว เราก็มาผ่อนคลายข้อมือข้อเอ่อมันจะมีเส้นเอ็นเส้นอะไรอยู่ตรงนี้ระวังนะคะ ค่อยๆนะคะ ถ้าจับแบบนั้นไม่ถนัดก็มาจับแบบนี้ค่ะ นวด เสร็จแล้วนะคะ ได้หมดแล้ว เราจะขึ้นแขนไหม วันนี้ไม่ขึ้นเนาะ เอาแค่มือก่อนนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็เอามือมาประสานกันนะคะ แล้วก็เหมือนหมุนข้อมือเล็กน้อยค่ะ ซ้ายไปขวา ขวาไปซ้าย แล้วก็ดึงกันเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่แบบเหมือนแบบออกกำลังกายข้อมือด้วยค่ะ อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ดึงสลับกันได้ ถ้าใครไม่ถนัดนะคะ ต่อไปเราก็มานวดมือฝั่ง ฝั่งนี้ต่อได้เลยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ฝั่งขวา ถ้าลองนวดดูแล้วนะคะ แล้วมาถึงท่านี้นะคะ กดลงไปแล้วทุกคนสังเกตว่ามัน มันมีความแตกต่างจากข้างเมื่อกี้ยังไง <laughs> อันนี้คือแบบตึงมากและก็แข็งมากค่ะทุกคน อย่าลืมนะคะ นวดผ่อนคลายแบบนี้ก่อนค่ะ ค่ะ นวดผ่อนคลายตรงนี้ แล้วก็ไปนิ้ว วันนี้นะคะก็นวดให้ดูแค่ฝั่งเดียวนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเพื่อนๆก็ลองไปนวดเองนะคะ แล้วสังเกตคอมเมนต์บอกกิกกี้ได้นะคะว่าระหว่างสองข้างเนี้ยข้างไหนตึงกว่ากันข้างไหนเนื้อตรงนี้แข็งกว่ากันนะคะ แน่นอนค่ะข้างที่เราถนัดตรงนี้เห็นไหมคะ มันจะนูนไม่เท่ากัน เพราะว่าการใช้งานมันไม่เท่ากันนะคะ ข้างนี้โดนใช้งานเยอะกว่าจะถือโทรศัพท์หรือทำงาน ถือเมาส์อะไรจะเป็นฝั่งขวาใช่ไหมคะ ถ้าใครถนัดซ้ายก็จะเป็นฝั่งซ้าย กิกกี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครนวดแล้ว หรือมีคำแนะนำการแชร์วิธีการนวดของตัวเอง ให้กิกกี้ก็เขียนคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ กิกกี้กิกกี้ยินดีรับชมคนอะไรลืมชื่อตัวเอง กิกกี้ยินดีรับคำติชมคำแนะนำทุกอย่างค่ะ วันนี้ขอแชร์ท่านวดมือให้ตัวเองง่ายๆแค่นี้นะคะ อย่าลืมนะคะว่านวดมือเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปล้างมือไปดื่มน้ำอุ่นๆนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เลือดลมเขาไหลเวียนสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ สักครึ่งชั่วโมงก่อนค่อยไปอาบน้ำไปล้างมือนะคะ อันนี้คือการนวดให้ตัวเองนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ บุญรักษาสุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะ